ช่อง Tam Jai To Day บทที่339ในที่สุดเซี่ยอยู่เวยก็เสียใจ อีหยุนมองหลินหยุนอย่างเงียบๆในสมองว่างเปล่า ได้ยินแต่เสียงถอนหายใจของลุงฉินและคุณปู่เจ็ดเขาถึงตั้งสติได้ เขามองไปที่หลินหยุนอย่างเงียบๆสักพักหนึ่งและหลังจากนั้นก็ประหลาดใจชั่วครู่ใบหน้าที่เข้มขรึมเต็มไปด้วยความอายและเสียใจ เมื่อหวนนึกถึงก่อนหน้านี้ที่ได้ตักเตือนหลินหยุนไปหลายครั้งใบหน้าอีหยุนรู้สึกร้อนขึ้นมาทันทีละอายใจมากจนอยากจะหาที่มุดหัวเข้าไป ตอนแรกฉันคิดเสมอว่าเขาหยิ่งผยองเกินไป ไม่เห็นใครอยู่ในสายตาอายุยังน้อยไม่รู้จักถ่อมตนเลยแม้แต่น้อยมีท่าทีอวดดีอยู่เสมอไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ตอนนี้คิดดูแล้วมันเป็นเรื่องน่าขันที่แท้ฉันก็เหมือนกบในกะลาเขาไม่ใช่เย่อหยิ่งแต่มีความสามารถจริงถึงพูดสิ่งเหล่านั้น ไม่น่าแปลกใจที่เขาพูดว่าตระกูลป๋ายและตระกูลเย่รวมกันนั้นไม่คู่ควรที่จะเอ่ยถึงและแม้แต่ตระกูลอีของฉันก็สามารถทำลายอย่างง่ายดาย ตอนแรกฉันคิดว่าเขาขี้โมเย่อหยิ่งจองหองจนเกินไปแล้ว ตอนนี้มาคิดดีๆมันช่างเป็นเรื่องน่าขันจริงๆตระกูลอีตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตกลับกลายเป็นเขาที่คอยกู้สถานการณ์วิกฤตนี้ หากฉันมีความสามารถที่แข็งแกร่งเช่นนี้นับประสาอะไรกับตระกูลป๋ายกับตระกูลเย่และตระกูลอีด้วยก็คงไม่คู่ควรให้พูดถึงและไร้ประโยชน์ แม้จะมีอำนาจล้นเหลือร่ำรวยเท่าประเทศชาติต่อหน้าฉันชกแค่หมัดเดียวก็พ่ายแพ้ เมื่อเทียบกับพลังอันยิ่งใหญ่ที่ควบคุมชีวิตและความตายได้อย่างแท้จริงเงินและอำนาจของโลกมนุษย์นั้นไม่ควรค่าแก่การกล่าวถึง เมื่อมีคนที่มีพลังในการควบคุมพลังชีวิตและความตายอยากได้เงินและอำนาจมันก็เป็นเรื่องง่ายไม่ใช่เหรอ บรรดาเศรษฐีหนุ่มจากเจียงหนานหลังจากหายจากอาการตกใจแต่ละคนก็เริ่มกระวนกระวายใจ เมื่อกี้พวกเขารังแกหลินหยุนขนาดนั้นช่างใจกล้าไปเสี่ยงอันตรายเช่นนั้นพวกเขาสามารถรอดชีวิตมาได้แสดงว่าสวรรค์ช่วยไว้จริงๆแต่ว่าสักครู่หลินหยุนจะมาคิดบัญชีกับพวกเขาหรือเปล่า กลุ่มเศรษฐีหนุ่มเหล่านั้นก้มหน้าด้วยความตกใจไม่กล้าปล่อยลมหายใจออกมาบางคนก็สั่นไปทั้งตัว หวังเสี่ยวซีตั้งสติได้เพิ่งมารู้ตัวและเข้าใจแล้วตะโกนดีมากหลินหยุนแข็งเก่งกาจจริงๆเขาเอาชนะคนเลวคนนั้นและอีหลิงก็รอดแล้ว เว่ยเทียนหมิงกับหลี่เหยนและคนอื่นๆมองไปที่หลินหยุนด้วยความตกใจพร้อมกับคำถามมากมายในใจ หลินหยุนตั้งแต่เมื่อไหร่ที่แข็งแกร่งขนาดนี้หลี่เหยนถามด้วยท่าทางกลัว นึกถึงสิ่งที่พวกเขาเป็นศัตรูกับหลินหยุนมาตลอด ก็เหมือนหาที่ตายพวกเขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้จนถึงตอนนี้สมควรขอบคุณสวรรค์จริงๆเมื่อก่อนพวกเรารู้สึกว่าหลินหยุนหยิ่งผยองไม่เห็นใครอยู่ในสายตาทุกครั้งที่เห็นเขาก็อยากจะเยาะเย้ยเขาเพื่อระบายอารมณ์แต่เขามีพลังแข็งแกร่งขนาดนั้นกลับไม่เคยทำร้ายพวกเราเลย ตอนนี้ฉันเพิ่งเข้าใจที่แท้เขาไม่ใช่หยิ่งผยองเพียงแต่เพิกเฉยต่อพวกเราเขาปฏิบัติต่อเราเหมือนมดและไม่ใส่ใจพวกเราเลย เว่ยเทียนหมิงพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ลี่เหยนกับเจ้ากังมองไปที่หลินหยุนอีกครั้งดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัวและนับถือ เซี่ยอยู่เวยมองหลินหยุนดวงตาที่สวยงามสีหน้าของเธอนั้นซับซ้อนมาก มีทั้งความสงสัยความละอายเสียใจและไม่เต็มใจ อย่างมากที่สุดก็คืออารมณ์ที่เรียกว่าหดหู่ ในใจเธอรู้สึกเสมอว่าหลินหยุนเหมือนเศษสวะเป็นแมงดามีความคิดว่าลงมือก่อนได้เปรียบกว่า สิ่งเหล่านี้ได้ครอบงำความรู้สึกที่เซี่ยอยู่เวยมีต่อหลินหยุน แม้ว่าหลินหยุนจะประสบความสำเร็จในด้านทักษะทางการแพทย์จนทำให้ทุกคนตกใจแต่เซี่ยอยู่เวยก็ยังไม่ยอมรับเขา ตอนนี้เซี่ยอยู่เวยไม่ยอมรับไม่ได้แล้วความแข็งแกร่งของหลินหยุนนั้นเหนือจินตนาการของเธอไปแล้ว ไม่น่าแปลกใจที่ตอนนั้นฉันแนะนำให้เขาไม่ต้องไปทำงานในบาร์แต่เขาบอกว่าทั้งชีวิตของเขาไม่ว่าจะทำอะไรไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟังบางทีเขาอาจจะไม่ได้ทำงานเลยแต่กำลังหาประสบการณ์ในชีวิต ในตอนนั้นฉันเกลี้ยกล่อมให้เขาเลิกจีบอีหลิงและถึงกับนำเรื่องภูมิหลังตระกูลอีหลิงที่ยิ่งงอใหญ่มาตักเตือนเขาแต่เขาก็ยังไม่ใส่ใจยังบอกด้วยว่าฉันเป็นกบในกะลายังบอกว่าวิสัยทัศน์ของฉันถูกจำกัดไว้แต่เขามีสายตากว้างไกลพวกเราสองคนไม่ใช่คนในโลกเดียวกันเลย ใช่สิถ้าฉันสามารถมีพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ทุกสิ่งในโลกมนุษย์นี้มันคงไม่อยู่ในสายตาฉันสิ่งที่ฉันจะแสวงหาคือจักรวาลดวงดาวและความลึกลับขั้นสูงสุดของชีวิต เรื่องที่น่าขันคือตอนแรกฉันเหยียดหยามเขาตลอดหัวเราะเยาะเขาขี้โม้โดยไม่รู้สึกละอายใจหัวเราะเยาะเขาไม่รู้จักดูน้ำหน้าตัวเอง โดยบอกว่าเขาเก่งแต่ขี้โม้ปรากฏว่าฉันเป็นคนที่น่าขันที่สุดทรัพย์และอำนาจเหล่านั้นถ้าเทียบกับอานุภาพพลังที่สามารถควบคุมชีวิตและความตายนั้นนั่นเป็นเพียงขยะ เขาเคยพูดเสมอว่าการพึ่งพาที่สูงสุดของเขาคือตัวเขาเองที่แท้ความแข็งแกร่งอันทรงพลังที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เป็นที่พึ่งพาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเรื่องที่น่าขันก็คือจนถึงวันนี้ฉันถึงเข้าใจ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ตอนนั้นเจียงสงกับเซ่เทียนหัวและแม้แต่ควินจินปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพและคงยอมจำนนต่อความแข็งแกร่งของเขานี่เอง ฐานะตัวตนของรองนายกเมื่อเทียบกับเขาไม่มีอะไรเทียบเขาได้เลย เซี่ยอยู่เวยเป็นผู้หญิงที่ฉลาดและเป็นผู้หญิงที่ชื่นชมในอำนาจเป็นอย่างมาก เมื่อวิสัยทัศน์ของเธอถูกจำกัดให้อยู่แต่ในโลกมนุษย์สิ่งที่เธอเห็นมีเพียงอำนาจมหาศาลและความมั่งคั่งเพราะมีพวกมัน ก็สามารถควบคุมโชคชะตาของตัวเองได้ เพียงแต่ว่าเมื่อเธอเห็นพลังความแข็งแกร่งของผู้ฝึกบูดูเหมือนว่าเธอจะเข้าสู่ประตูโลกใหม่และในที่สุดก็เข้าใจแล้วว่าพลังที่แท้จริงของโลกนี้คืออะไร ความมั่งคั่งและอำนาจของโลกมนุษย์แม้ว่าเธอจะมีไว้ครอบครองแต่ท้ายที่สุด มันก็เป็นอย่างที่หลินหยุนพูดในเวลาเพียง100 ปีใบหน้าที่สวยงามสุดท้ายก็เหี่ยวเฉาในที่สุดร่างกายก็จะถูกเผาเป็นขี้เถ้าฝังลงสู่พื้นดิน มีเพียงพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถควบคุมชีวิตและความตายของผู้อื่นเท่านั้นที่จะปลดปล่อยตนเองให้เป็นอิสระและควบคุมชะตากรรมของตนเองได้อย่างแท้จริง มิฉะนั้นต่อหน้าพลังที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ไม่ว่าคุณจะมีทรัพย์สมบัติมากเพียงใดและควบคุมอำนาจได้มากเพียงใดก็จะเป็นเหมือนมด สามารถพูดได้ว่าแม้แต่ในความฝันเซี่ยอยู่เวยก็ใฝ่ฝันอยากมีพลังดังกล่าวแต่ว่าโอกาสแบบนี้อยู่เคียงข้างเธอมา10 กว่าปีแล้วแทนที่จะคว้ามันไว้เธอกลับทำลายล้างมันเอง เซี่ยอยู่เวยยิ้มอย่างขมขื่นเป็นครั้งแรกในชีวิตเธอรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำต่อหลินหยุน หากตอนแรกฉันปฏิบัติต่อเขาดีเล็กน้อยหรือแค่ปฏิบัติต่อเขาเหมือนคนปกติหรือถ้าวันนั้นฉันไม่ประกาศการหย่ากับเขาในที่สาธารณะทั้งหมดนี้อาจจะมีสิทธิ์หวนคืนกลับมาได้ และจะไม่เป็นอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่เพียงแต่เหมือนคนแปลกหน้าและยังเหมือนเป็นศัตรูต่อกัน ถ้าตั้งแต่แรกฉันสามารถมัดใจเขาไว้บางทีในตอนนี้ฉันอาจจะแข็งแกร่งเหมือนเขา แค่หมัดเดียวก็ทำลายชีวิตคนได้แค่โกรธก็ทำให้ทุกคนหวาดกลัว แม่คะหนูผิดแล้วหนูเสียใจ เซี่ยอยู่เวยร้องไห้ในใจความสำนึกผิดเสียใจและไม่เต็มใจก้องอยู่ในให้หัวใจของเธอทำให้เดิมทีหน้าตาสวยของเธอมีใบหน้าบิดเบี้ยวเล็กน้อย เป็นอย่างที่หลินหยุนพูดทุกอย่างในโลกนี้ถ้าตัดสินใจเลือกแล้วก็ต้องชดใช้กับสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจเลือก ตั้งแต่ตอนที่หลินหยุนเกิดใหม่เซี่ยอยู่เวยก็ถูกลิขิตให้ต้องชดใช้กับสิ่งที่เธอเลือกทางเลือกนี้เป็นทางเลือกที่เซี่ยอยู่เวยเลือกเองไม่สามารถตำหนิผู้อื่นได้ เมื่อมองไปที่อีหลิงที่มองหลินหยุนด้วยความชื่นชมเซี่ยอยู่เวยก็รู้สึกอิจฉาเธอมาก แต่ก่อนเธอเคยพูดว่าอีหลิงโง่และถูกหลินหยุนหลอกตอนนี้เธอเพิ่งเข้าใจว่าตัวเธอเป็นคนโง่ที่สุดอีหลิงคือผู้ที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลที่สุด เย่เทียนหอเพิ่งตั้งสติได้ทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความตกใจและจับแขนของเย่จี้ซื่อด้วยท่าทางตกใจคุณพ่อพ่อต้องหาวิธีช่วยผม ผมทำให้หลินหยุนขุ่นเคืองและสักพักเขาคงจะฆ่าฉันแน่ๆคุณพ่อท่านต้องช่วยผม เย่จี้ซื่อสีหน้าเคร่งเครียดเขาไม่คาดคิดว่าหลินหยุนจะแข็งแกร่งขนาดนี้ มิเช่นนั้นเขาจะไม่มีวันปล่อยให้เย่เทียนห่อไปล่วงเกินเขา น่าเสียดายที่ตอนนี้พูดอะไรมันก็สายเกินไปและหวังว่าจะมีวิธีแก้ ขณะนี้หลินหยุนค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้และเดินไปหาอีหลิง มองไปที่ศพของอีเฉินเย่าหลินหยุนพูดด้วยใบหน้าเรียบเฉยฉันเคยพูดไว้แล้วถ้านายสามารถบังคับให้ฉันลุกจากที่นั่งได้ก็แสดงว่านายชนะน่าเสียดายที่นายไม่มีความสามารถนั้น ช่อง Tam Jai To Day บทที่340ทุกคนทำตามคำสั่ง หลินหยุนค่อยๆเดินไปถึงตรงหน้าอีหลิงยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าตกใจใช่ไหม อีหลิงยิ้มหวานและคอที่คล้ายหงก็ส่ายเบาๆไม่นี่ ฉันรู้ว่าถ้านายอยู่ก็ต้องช่วยฉันอย่างแน่นอน ประโยคสั้นๆเผยให้เห็นถึงความไว้วางใจอันน่าทึ่งของอีหลิงที่มีต่อหลินหยุน หัวใจของหลินหยุนอบอุ่นขึ้นและรู้สึกเสียใจที่เมื่อกี้มัวแต่ลงโทษอีหยุนไม่ได้รีบจัดการอีเฉินเย่าก็เลยทำให้อีหลิงหวาดกลัว ในเมื่อเธอเชื่อใจฉันถ้างั้นฉันขอรับรองขอเพียงมีฉันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะไม่มีใครกล้ารังแกเธออีก อีหลิงพยักหน้าเหมือนไก่จิกข้าวฉันเชื่อ กู้ซิวรันฉวยโอกาสตอนที่หลินหยุนไม่สังเกตเห็นค่อยๆเดินเงียบๆไปถึงด้านหลังของฝูงชน แล้วเดินไปทางประตูคิดจะหลบหนีไป แต่ดูเหมือนว่าหลินหยุนจะมีตาอยู่ข้างหลังขณะที่กู้ซิวรันกำลังจะเดินไปถึงประตูก็มีเสียงเบาๆดังขึ้นฉันให้นายไปแล้วเหรอ ทุกคนตกใจและต่างจ้องมองหน้ากันท้ายที่สุดสายตาของทุกคนก็เพ่งไปที่กู้ซิวรันที่ยืนอยู่ที่ประตู ทันใดนั้นกู้ซิวรันก็รู้สึกได้ถึงสายตานับไม่ถ้วนเพ่งเล็งมาที่เขาในขณะนั้นเขารู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเป็นสาวสวยที่ไม่ใส่เสื้อผ้าและถูกมองดูโดยผู้ชายที่โสดมาหลายสิบปี กู้ซิวรันอยากวิ่งออกไปอย่างนี้โดยไม่หันหลังกลับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามสติบอกเขาว่าเขาหนีไม่พ้นหรอก ขนาดอีเฉินเย่าแข็งแกร่งขนาดนี้โดยอยู่ห่างจากหลินหยุน10 กว่าเมตรแต่ยังกระโดดออกจากหน้าต่างไม่ผ่านด้วยซ้ำและเขาเป็นเพียงคนธรรมดาถ้าเทียบกับอีเฉินเย่าห่างกันเป็นแสนไมล์แม้ว่าประตูจะอยู่ห่างจากเขาเพียง1 เมตรแต่ในใจเขารู้ดีว่าแค่เมตรเดียวก็แตกต่างราวฟ้ากับดิน ทันใดนั้นกู้ซิวหรันก็เด็ดเดี่ยวอีกครั้งหันกลับมาอดทนกับความกลัวในใจและมองหลินหยุนอย่างเย็นชานายต้องการอะไร หลินหยุนมองดูเขาสายตาเรียบเฉยและไร้ความรู้สึก เมื่อกี้หลายต่อหลายครั้งที่นายยั่วยุให้ทุกคนโจมตีฉันและถึงขั้นจะให้ฉันตาย ตอนนี้จากไปเช่นนี้ฉันก็เสียหน้าสิ กู้ซิวรันกลืนน้ำลายอย่างรวดเร็วใจสั่นและขาของเขาทั้งสองข้างก็สั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ถ้าหลินหยุนโกรธและตะโกนใส่เขาหรือเข้ามาทุบตีเขาบางทีเขาอาจจะไม่กลัวขนาดนี้ แต่ว่าท่าทางของหลินหยุนยิ่งนิ่งเฉยยิ่งพิสูจน์ได้ว่าหลินหยุนไม่แยแสเขา ก็เหมือนคนคนหนึ่งเผชิญกับมดตัวหนึ่งความตายของมดนั้นจะไปห่วงใยทำไม ความเด็ดเดี่ยวของกู้ซิวรันยืนหยัดเพียงไม่กี่วินาทีและยอมแพ้ทันทีหลินหยุนฉันยอมรับว่าเรื่องก่อนหน้านี้ฉันผิดเองฉันขอโทษนายและยินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้นาย นายแจ้งราคามาเลย ค่าเสียหายหลินหยุนยักมุมปากยิ้มเยาะเย้ยไม่ใช่ทุกคนมีสิทธิ์ชดใช้ค่าเสียหายให้ฉันได้ ไปตายซะ เสียงขอหลินหยุนเรียบเฉยเรียบเฉยจนน่ากลัว นั่นคือหนึ่งชีวิต เขาพูดด้วยเสียงที่ไม่ค่อยใส่ใจ กู้ซิวรันตกใจจนคุกเข่าลงอย่าฆ่าฉันฉันสำนึกผิดแล้ว นายให้ฉันทำอะไรก็ได้ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลย คำตอบสำหรับเขาคือพลังทิพย์ และเจาะตรงกึ่งกลางระหว่างคิ้วของเขา อะ ฝูงชนอดไม่ได้ที่จะอุทานด้วยความตกใจ เมื่อกี้แม้ว่าอีเฉินเย่าจูร้ายแต่เขายังไม่มีเวลาฆ่าคนแต่หลินหยุนต่อหน้าทุกคนฆ่าคนสองคนติดต่อกัน คนส่วนใหญ่ในสถานที่นี้เป็นคนธรรมดาแม้ว่ามือของพวกเขาจะปนเปื้อนด้วยชีวิตคนแต่ทั้งหมดทำเพื่อผลประโยชน์และสั่งลูกน้องไปทำ ฆาตกรรมในที่สาธารณะแบบนี้พวกเขาไม่เคยได้พบ ชายชราชุดดำที่อีเฉินเย่าพามาพร้อมกับชายหนุ่มสองคนที่แบกโลงศพก็คุกเข่าให้หลินหยุนทันที รุ่นพี่โปรดไว้ชีวิตผมด้วย พวกเรายินดีรับใช้รุ่นพี่ในฐานะเจ้านาย หลินหยุนเหลือบมองพวกเขาและพูดเบาๆว่าตลอดชีวิตนี้ห้ามมาเหยียบประเทศจีนทำได้หรือเปล่า ชายชราชุดดำผงะไปครู่หนึ่งและรีบก้มกราบอย่างเคารพทำได้ฉันขอสัญญาตลอดชีวิตนี้จะไม่มาเหยียบประเทศจีน ไสหัวไปซะหลินหยุนพูดเบาๆเหมือนไล่แมลงวัน 2-3 ตัว คุณปู่เจ็ดและลุงฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่กล้าพูด ชายชราชุดดำมีความสามารถระดับพรสวรรค์สูงสุดและขั้นตอนต่อไปคือปรมาจารย์ขั้นสูงสุดเศรษฐีที่ร่ำรวยและมีอำนาจทุ่มเงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถหามาได้ แต่ดูเหมือนหลินหยุนจะไม่สนใจเลยสักนิดเหมือนไล่แมลงวัน คิดว่าทั่วประเทศจีนทั้งหมดมีเพียงหลินหยุนเท่านั้นที่มีความเด็ดเดี่ยวเช่นนี้ สายตาของหลินหยุนมองไปที่ป่ายรุ่ยเหวินกับน้องสาว ป่ายรุ่ยซินตกใจจนเข่าอ่อนและก็ทรุดตัวลงกับพื้น ป่ายรุ่ยเหวินก็ก้มหัวลงและพูดด้วยท่าทางสยดสยองรุ่นพี่ก่อนหน้านี้เป็นเพราะรุ่นน้องอย่างผมมีตาแต่หามีแววไม่ทำให้รุ่นพี่ขุ่นเคืองและหวังว่ารุ่นพี่จะไว้ชีวิตผม หลินหยุนเอามือไขว้หลังและเดินช้าๆเส้นทางที่เดินผ่านบรรดาเศรษฐีและบุคคลมีชื่อเสียงเหล่านั้นต่างก้มหัวลงไม่กล้าแสดงตัว ร่างกายป่ายรุ่ยเหวินเปียกโชกไปด้วยเหงื่อคุกเข่าลงกับพื้นไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหว ป่ายรุ่ยซินตั้งสติได้ไม่รู้ว่าเอาความกล้าหาญมาจากไหนทันใดนั้นเธอก็พุ่งเข้ามาคุกเข่าลงต่อหน้าหลินหยุนและอ้อนวอนว่าอย่าฆ่าพี่ชายของฉันมันเป็นความผิดของฉันทั้งหมดฉันขอโทษอย่าฆ่าพี่ชายฉันเลย หลินหยุนเหลือบมองเธอเจ้าหญิงจอมยุ่งคนนี้คิดว่าทุกคนเป็นเหมือนพ่อแม่ของเธอพอทำผิดแล้วขอโทษก็จบ สายไปแล้วหลินหยุนพูดเบาๆ ป่ายรุ่ยซินดูตกใจไม่ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันถ้าจะฆ่านายฆ่าฉัน อย่าฆ่าพี่ชายของฉัน เมื่อมองไปที่ความตื่นตระหนกของป่ายรุ่ยซินหลินหยุนก็เห็นเงาที่ใส่ชุดกี่เพ้าสีขาวๆเมื่อตอนที่เขาล้มเหลวในชีวิตสิ่งสุดท้ายที่เขาเห็นคือใบหน้าที่สวยงามของเย่เยว่าที่ตื่นตระหนกจนทำอะไรไม่ถูก แล้วในหัวใจของหลินหยุนก็เจ็บขึ้นมาทันทีและความอาฆาตในดวงตาก็จางหายไปมาก ป่ายรุ่ยเหวินเงยหน้าขึ้นมองป่ายรุ่ยซินด้วยความเสียใจน้องเธอรีบหนีไปไม่ต้องสนใจฉัน หลินหยุนเหลือบมองทั้งสองคนและพูดอย่างเฉยเมยโทษตายละเว้นได้แต่โทษเป็นหนีไม่พ้นวันนี้ฉันจะทำลายการบำเพ็ญของนายพอใจไหม ดูเหมือนว่าป่ายรุ่ยเหวินจะเพิ่งเดินผ่านประตูผีมาและมีชีวิตรอดกลับมาการบำเพ็ญไม่มีก็ไม่เป็นไรเพียงแค่มีชีวิตรอดก็พอแล้ว ขอบคุณรุ่นพี่ที่ใจกว้างผมพอใจมาก ป่ายรุ่ยซินก็ก้มกราบด้วยความซาบซึ้งขอบคุณนายมากขอบคุณ หลินหยุนดีดนิ้วพลังทิพย์ก็พุ่งเข้าใส่ช่องท้องของป่ายรุ่ยเหวินพุทธจุดรวมพลังใต้สะดือป่ายรุ่ยเหวินถูกทำลายทั้งชีวิตไม่สามารถฝึกฝนการเป็นนักบู๊ได้อีกต่อไป สายตาของหลินหยุนหันไปหาพ่อและลูกชายของตระกูลเย่ที่อยู่ในฝูงชน เมื่อกี้พวกแกอยากจะฆ่าฉันเหรอ เย่จี้ซื่อใจสั่น ไม่กล้าสบตาหลินหยุน เย่เทียนเหาะยิ่งตกใจจนทรุดตัวลงกับพื้นอย่าฆ่าฉันอย่าฆ่าฉัน ฉันแค่อยากจะสั่งสอนนายสักหน่อยไม่เคยคิดที่จะฆ่านายเสียงของเย่จี้ซื่อสั่นและพูดแก้ตัว หลินหยุนพูดเบาๆเจตนาฆ่าในสายตาของนายไม่สามารถหลอกลวงฉันได้และฉันหลินชางฉองไม่เคยนับถือศาสนาใดๆโดยไม่ให้เย่จี้ซื่ออธิบายหลินหยุนใช้นิ้วดีดไป เย่จี้ซื่อ ตาย พ่อเย่เทียนห่อตะโกนเสียงดังอย่างน่าสมเพช อีหยุนต้องการจะออกไปขัดขวางเขาแต่ถูกลุงฉินขวางไว้ปรมาจารย์ไม่ควรถูกดูหมิ่นยิ่งกว่านั้นอายุเพียง20กว่าปีและเป็นปรมาจารย์ที่ไร้ขีดจำกัดสองพ่อลูกตระกูลเย่แม้ตายก็ชดเชยความผิดไม่ได้ อีหยุนพูดอย่างเคร่งขรึมฉันกลัวว่าถ้าเขาฆ่าสองพ่อลูกตระกูลเย่ในที่สาธารณะซึ่งจะทำให้เจ้าหน้าที่จีนไม่พอใจ คุณปู่เจ็ดส่ายหัวด้วยสีหน้าจริงจังไม่หรอกแค่สองพ่อลูกตระกูลเย่คงไม่ทำให้เจ้าหน้าที่จีนต้องไปรุกรานปรมาจารย์ท่านหนึ่งนอกจากนี้สองพ่อลูกตระกูลเย่มีความผิดก่อนเจ้าหน้าที่จีนจะไม่ดำเนินการใดๆแน่ หลินหยุนมองไปที่เย่เทียนเหาในท้ายที่สุดก็ไม่ได้ฆ่าการดำรงชีวิตเหมือนมดเช่นนี้ฆ่าหรือไม่ฆ่า ไม่มีความแตกต่างกัน แค่ฆ่าสองคนเพื่อเบ่งอำนาจเพียงพอแล้ว